เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ผู้ถือหุ้น เจ้าของร่วม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะตัดสินอนาคตของเมสัน กรีนวู้ดภายในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ให้คำมั่นว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเมสัน กรีนวู้ดอย่างรอบคอบหลังจากนักเตะต้องเผชิญกับคดีฉาว นี่เป็นการยืนยันจากเจ้าของร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาไม่เพียงแต่จะพิจารณาข้อเท็จจริงและค่านิยมของสโมสร แต่ยังรวมถึงการประเมินลักษณะของนักเตะและวิธีที่สาธารณชนและแฟนบอลจะตอบสนองต่อการกลับมาของเขาด้วยการให้คำมั่นสัญญานี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการจัดการกับสถานการณ์อย่างมีความรับผิดชอบ แต่ยังแสดงถึงการให้ความสำคัญกับความรู้สึกและการรับรู้ของแฟนบอลซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์และค่านิยมของสโมสรในระยะยาว คำพูดของเขาสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการจัดการกับปัญหานี้อย่างยุติธรรมและให้ความเคารพต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักเตะสโมสรและแฟนบอลการให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตามค่านิยมของสโมสรและพิจารณาความเป็นคนดีของนักเตะเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขากับสโมสร